สิ่งที่เราทำก็คือเตรียมพร้อมให้มากที่สุด อุปกรณ์ ความรู้วิธี เครื่องมือต่างๆเนี่ยจะต้องเลือกใช้ไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละคนมีจุดแข็ง มีจุดอ่อน บริบทต่างกัน เพราะฉะนั้นต้องเลือกใช้เครื่องมือที่ต่างกันด้วยนะคะ Face everything and rise พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกปัญหา ลุกขึ้นมาสู้กับมันนะคะ
เราจะเป็น comprehensive climate solution provider ที่อยู่เคียงข้างกับคุณ
ครับ
แล้วเรา act แล้วนะฮะแล้วเราทำแล้ว แล้วเราก็ engage ทุกคนแล้ว แล้วเวทีนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของ commitment ที่เรามีให้กับประเทศไทย ขอบคุณครับ
การเดินทางที่ยาวไกลเริ่มต้นจากก้าวแรกนะครับ จะก้าวสั้นก้าวยาวก็ขอให้ก้าวให้เร็วที่สุดนะครับ ถ้าไม่ทำตอนนี้จะเริ่มทำตอนไหน
Earth Jump นะคะ เปลี่ยน fear เป็นความกล้าหาญเปลี่ยน fear เป็น commitment แล้วเปลี่ยน fear เป็นการลงมือทำ
คือเรามี เอ ไอ เรามี อี วี เรามี Space Technology เรามี Quantum เนี่ยครับนะคือมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเราเสียโลกนี้ไป มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย